นี่คือหน้าตาจรวดพลังนิวเคลียร์พุ่งเร็วแรงที่สุดในโลก มันชื่อว่า ซันเบิร์ด เป็นจรวดที่ทำความเร็วสูงสุดถึง แปดแสน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว่าง่ายๆ คือจรวดที่เร็วที่สุดในโลก ณ ตอนนี้เร็วกว่าจรวดอื่นๆที่โลกเคยสร้างมา โครงการจรวด ซันเบิร์ด ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานอวกาศแห่งสหราชอาณาจักร มันสร้างโดยบริษัท พันซ่าฟิวชั่น ออกแบบให้เชื่อมต่อกับยานอวกาศได้ ด้วยคุณสมบัติเร่งความเร็วการเดินทางให้สั้นขึ้น โดยการใช้พลังนิวเคลียร์ฟิวชั่น จรวด ซันเบิร์ด จะใช้เชื้อเพลิงแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่จะใช้แม่เหล็กที่มีกำลังแรงสูงในการให้ความร้อนแก่พลาสมา เรียกง่ายๆว่ามันติดตั้งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดย่อมๆเอาไว้แม้ว่าเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์บนโลกจะมีลักษณะเป็นวงกลมเพื่อป้องกันไม่ให้อนุภาคหลุดออกไป แต่สำหรับ ซันเบิร์ด เครื่องปฏิกรณ์จะเป็นแบบเส้นตรง เพื่อให้อนุภาคที่หลุดออกไปเป็นตัวขับเคลื่อนยานอวกาศให้พุ่งเร็วขึ้น ตอนนี้จรวด ซันเบิร์ด อยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นของการพัฒนา ยังมีความท้าทายทางด้านวิศวกรรมอีกมาก รออยู่ข้างหน้า หากโครงการนี้ประสบความสำเร็จจะเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยย่นระยะเวลาของการเดินทางบนอวกาศได้ เช่นเราอาจเดินทางไปดาวอังคาร โดยใช้เวลาต่ำกว่า หก เดือน หรือเดินทางไปถึงดาวพฤหัสบดี หรือดาวเสาร์เพียงแค่ สองถึงสี่ ปีเป็นต้น ทั้งนี้ พันซ่าฟิวชั่น ตั้งเป้าหมายเบื้องต้นไว้ว่าจะสามารถทำการทดสอบจรวดนิวเคลียร์ฟิวชั่นนี้บนอวกาศในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และหวังจะช่วยให้มนุษย์สำรวจอวกาศได้สะดวกขึ้น